มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมหากเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างคาใจอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแต่ที่มันสำคัญคุยกัน
ไอ้ขอ ไอ้นี่เป็นหน่อย ขอกล้องเป็น
กรุณาฟั
ไอ้ขอกล่องเป็นจริงๆอยากใช้อ่ะ
งฉันให้จบ จบจบ
ขอ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใ
กล่องเบนขอกล่องเบน
อยู่ไหนอะ
จ
ไปหาดิ
หากเธอมีเวลา รบกวนได้
กล่องเบนอะ
ร้อยกว่าพ้นทุกนะ
เออ
ใครเอาเบนมากล่องเบนอยู่ไหนอ่ะ
หลับตาลงกันที่ไปนะเธอตื่นเช้าก็มากันยังเลยเธอได้กินเลยไม่ไปตามเวลาเวลาไปหาเธอทุกเช้าค่ำ
ลงกันให้แต่ไปนะเธอเช้าก็มาเธอ เฮ้ยมึงเร็วกว่าเพลงอีกเช้า
ไม่รู้จะทำยังไง
ให้ลองชิมอร่อยมากเช้าเร็ว
อยากมีเธออยู่แค่ข้างกายเธอเป็นคนรักคนอื่นได้
เคยกินโชเวป่ะ
เหี้ย
บอกกันซะเล
ตายเหรอวะ
ย
น้ำมะนาวผสมโซดา
คิดยังไงกับฉัน
เออใช่ไหม
ก็แล้วแต่เธอ
เย็นแม่แมว
น้ำลายทำไมพี่แซ่พี่แก
acting
เฮ้ย
หายใจออก
แรง
กล่องเปล่าหายไปไหนอ่ะ
ได้ไงวะ
มันมีกล่องเปล่า
ไปในทางเหลือง
เจ้ามา
เอามากล่องเปล่าดิ
แหนมหนึ่ง
จะเอากล่องเปล่า
แหนมเหรอ
เอากล่องเปล่ามา
แหนม
ถ่ายวิดีโอเหรอใช่
จะ ตัดขวดเล่น
สวัสดีจะหลับแล้ว เพิ่งนั่งมองแต่ว่าจะหลับแล้ว
แล้วกูอาจจะกินน้ำเปล่าก็ได้เว้ย
แปลกแล้วแปลกแล้วกูว่าไม่ อะไรมึงนั่งแดกน้ำเปล่านะได้นะ
เอ้ย เอาเบนลง
น่ะ บอกให้ซื้อแอปเปิ้ลก็ไม่ซื้อ